ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยปัญหาก็จะสะสมไอ้เส้นประสาทที่โดนรบกวนหรือ ถูกกดทับอยู่เป็นเวลานานเนี่ยระดับการทำงานของสัญญาณประสาทก็จะลดลงลดลงทำให้เรามีปัญหา เรื้อรังกับการได้ยิน อาการเสียงดังในหูนะครับส่วนใหญ่คนไข้ที่ที่เข้ามาปรึกษากับทางทางเรานะลักษณะที่ว่าเหมือนมีเสียง เสียงแหลมๆเสียงจิ้งหรีดหรือเสียงโทนสูงหรือโทนต่ำบางคนก็มีมีเสียงก้องอยู่บนบนหัวอะไรลักษณะอย่างเงี้ยไอ้ความรู้สึกแปลกๆซึ่งซึ่งชาวบ้านเขาไม่ค่อยมีความเข้าใจกันเท่าไหร่ว่าจริงเหรอเพราะว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลหูก็ปกติดีการได้ยินก็ปกติดีทุกอย่างปกติหมดเลยแต่ทำไมมีเสียงดังในหู อาการแบบนี้มีมีเกิดขึ้นจริงๆโดยที่หลายๆคนไม่ค่อยเข้าใจ หลักๆเลยผมว่านะ บ้านเรา พฤติกรรมการนอนตะแคงแล้วก็เอาแก้มไปไปแปะอยู่กับหมอนไม่ได้หนุนตะแคงไปที่หูส่วนบนเป็นหลักเพราะว่าจะนอนบิดหรือเบี้ยวตัวเนื่องจาก จะเปิดแอร์กันเย็นฉ่ำจนนอนคุดคู้แล้วก็เอาเอาแก้มไปแปะอยู่กับหมอนจนมีปัญหากับ ข้อกระดูก ส่วนบนกระดูกคอข้อแรกข้อที่สองหรือว่าขากรรไกรหรือกรามเราเนี่ยจนเบี้ยวไปมากถ้าสังเกตดูผู้ป่วยมาหาเราเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้โครงสร้างของรูปหน้าของเขามันจะไม่ปกติมันจะเบี้ยวส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหากับกรามหรือขากรรไกร แล้วก็เช็คดูเทสดูแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นปัญหาอย่างนี้จริงๆ แน่นอนถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยปัญหาก็จะสะสมหมักหมมมากขึ้นใช่ไหมไอ้เส้นประสาทที่โดนรบกวนหรือ ถูกกดทับอยู่เป็นเวลานานเนี่ยระดับการทำงานของสัญญาณประสาทก็จะลดลงลดลงทำให้เรามีปัญหา เรื้อรังกับการได้ยินบางคนถึงกับนอนไม่ได้หรือว่าต้องนอนตะแคงไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อจะอุดหูไม่ให้ได้ยินเสียงไม่งั้นเขานอนไม่ได้เพราะมันรบกวนมากมีปัญหากับการได้ยินในระยะยาวของของตัวผู้ป่วยเอง เท่าที่คนไข้จากประสบการณ์ที่ตัวคนไข้เองมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการที่เขารักษาคือใช้ยาบ้างบางทีก็สันนิษฐานไปว่าคนไข้สร้างมโนไปเองหรือคิดไปเองโดยที่ไม่มีความเป็นจริงอะไรลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าเขาตรวจทุกอย่างมีความเป็นปกติสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมมีอาการแบบนั้นเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ตรงนี้แหละความแตกต่างระหว่างไคโรแพรคติกกับศาสตร์อื่นที่เราเน้นดูที่สาเหตุหลักของปัญหาก็คือสัญญาณประสาท โดยตรง อาการลักษณะของเวียนหัวบ้านหมุนหรือเสียงดังในหูเนี่ยมาจากสัญญาณประสาทโดยตรงนะครับเราก็เลยรู้ว่าเราควรจะรักษาแบบไหน กับคนไข้ที่มีอาการแบบนี้ถ้าจะมาให้เล่าด้วยวิธีการว่าจะทำยังไงตรงนั้นคงคงยากนอกจากว่าตัวผู้ป่วยเองเข้ามาสัมผัสเองแล้วถึงจะรู้เองด้วยด้วยตัวเองเหมือนกันเพราะถ้าถ้าให้มาอธิบายโดยที่ไม่มีผู้ฟังเองก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักว่าการจัดกระดูกจะช่วยอะไรกับการเวียนหัวบ้านหมุนหรือเสียงดังในหูได้ คือครั้งแรกครั้งเดียวก็รู้ได้เลยว่าอ๋อวิธีการแบบนี้แหละคือตรงกับปัญหาที่เขาเป็นโดยตรงกับวิธีการรักษาของไคโรแพรคติกก็คือปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้ป่วยเป็นก็คือข้อกระดูกบีบตัวเข้ามาแล้วก็ไปเบียดกับสัญญาณประสาทหน้าที่เราก็คือปรับข้อกระดูกให้เปิดกว้างขึ้นนะครับแล้วก็รอเวลาให้สัญญาณประสาทตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาคือพองกลับมาเป็นสภาพปกติเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาเนี่ยจะไม่ทำครั้งเดียวแล้วก็หายเพราะฉะนั้นเราจะมีการ train คือทำกันซ้ำๆๆๆอยู่ตรงส่วนนี้จนข้อกระดูกกลับมาเปิดกว้างจนเลิกการรบกวนกับสัญญาณประสาทนี่คือความเป็นปกติของธรรมชาติของ สัญญาณประสาทที่เราควรจะเข้าใจกันครับ